โอเคนะครับ สวัสดี EP เที่ยงนะครับ เอ้ย EP บ่ายแล้วนี่ <laughs> ก็ยินดีนะครับ วันนี้ช่วงเที่ยงช่วงสายๆมาแล้วเข้าหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ตะกี้ก็ได้6 6นี่นะ6นี่คือ V นะครับผมนะ ฟัน6แล้วก็มานะ6ออก68เสียดายไล่ไม่ถึงนี่66 65 67 68ไล่ไม่ถึงนะ มันออก เดี๋ยวกลับไปดูก่อน ออก 30068 นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็ได้ 7 นะครับผม นี่ได้ 7 นี้เคบายนะครับ ทั้งนิเคบายแล้วก็นิเควีบายนะครับ ก็เข้าทั้งคู่นะครับผมฟันเข็นตัวเดียวนะ ก็บวกกำไรกันไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะลุ้นลาว HD กับฮานอยทีวีนะครับผมนะ ส่วน จีนบ่าย V นี่ออก 14 25 นะครับ ก็จะไปลุ้นอีกเซตหนึ่งอ่ะ EP นี้ก็จะทำตามสัญญานะครับผมก็จะมาลงห้างเส็งบ่าย VIP แล้วก็หุ้นใหญ่ห้างเส็งบ่ายนะครับ ตามนี้นะครับผมนะ โอเคนะ ขอให้เฮงขอให้มีตังใช้กันทุกคนนะครับผมสำหรับ FC ที่ติดตามนะ ก็ช่วงนี้ก็ยอดวิวแอดตกมากนะครับ ฝากกดแชร์แอดมินด้วยนะ กดไลค์กดแชร์แอดมินด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ทำเงินกันเยอะเลยนะครับผมนะ ทั้ง รูดคู่ก็บางตัวก็มาทั้ง2ตัว บางตัวก็เข้าเจาะเด้งนะครับผมก็คือมีกำไรติดมาทุกตัวนะครับผมบางตัวหลุดก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนมากวันนี้ก็เข้าเยอะนะครับผมนะ เข้ามีเด้งกันเยอะนะครับผมนะ ไว้เย็นๆค่อยมารีวิวว่าตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดกันอีก EP หนึ่งแล้วกัน บางทีอาจจะไม่ว่างทำรีวิวด้วยนะ ว่าเข้ากี่ตัวหลุดกี่ตัวนะแอดมินก็เพราะว่าช่วงเย็นๆก็มีหวยกันเยอะมากหวยฮานอยนะครับผมเกือบเยอะ มาดูครับห้างเส็ง VIP บ่ายนะครับแอดมินฟัน2นะครับตัวเดียวนะครับบนวิ่งล่างรูดนะ เจาะเน้น82482นะครับวันนี้นะชุดเจาะ82 24 81 25และ72 34นะครับคู่นี้ครับคู่บนนะ82 24กับ72 34นี่สวยมากนะครับห้างเส็ง VIP นะบ่ายนะครับผมนะแอดกะว่าจะมาลบนะเพราะมันดีดขึ้นแล้วโค้งปุ๊บใกล้จะปิดเดี๋ยวมันก็จะโค้งลงนะครับผมนะอาจจะดีดเป็นบวกหน่อยนึงแล้วก็จะกลับเป็นสายลบนะแล้วก็มาดูหุ้นห้างเส็งบ่ายนะครับ ห้างเส็งนะครับแอดมินได้อะไรได้9นะครับเจาะเน้น98นะครับ198นะ3ตัววัดไปนะครับผมนะคู่เจาะ9719 9818และ8729โชคดีมีตังใช้กับห้างเส็ง VIP บ่าย ซื้อไม่ทัน <laughs> อันนี้ซื้อไม่ทันนะนี่คือน้องเขาก็เสียดายนะเพราะว่ารูดตัวเดียวนะ รูดตัวเดียวเข้าปุ๊บก็มีกำไรทันทีนะบนวิ่งล่างรูดก็ติดกำไรมาทันทีเลยนะครับเจาะถึงจะเจาะไม่เข้าแต่ถ้าเล่นตัวเดียวนะมันจะมีกำไรนะ ส่วน2ตัวก็ต้องลุ้นเด้งอีกทีหนึ่งนะว่า ถ้าเด้งก็จะมีกำไรนะครับถ้าไม่เด้งก็ขาดทุนหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับตามนี้นะครับผมขอให้ร่ำรวยมีเงินใช้นะครับกับฮั่งเส็ง VIP บ่ายและฮั่งเส็งบ่ายของเรานะครับรวยๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับแนวทางดีๆแบบนี้แอดมินก็จะ มีกำลังใจในการทำงานและจะรีบมาลงให้ทุกท่านเร็วๆนะครับช่วงนี้ ยอดวิวตกนะครับฝากแชร์กันด้วยนะแอดมินจะได้มีกำลังใจ ลงหวยปุ๊บอัดคลิปปุ๊บมาลงให้ทันทีปั๊บเลยโชคดีครับผม